หลักร้อยคือเลขอะไร
แปด
เลขแปดครับ โอเค แล้วหลักสิบล่ะ
สี่
โอเค หลักหน่วย
หนึ่ง
คือหนึ่งอ่า ต่อไปกระจาย เขียนแบบกระจายแบบเมื่อกี้สิ
กระจาย
ก็จะเป็นแปดร้อยอ่า
แปดร้อยสี่บวก
สี่ศูนย์หายไปไหนสี่สิบ
สี่สิบแล้วก็หนึ่ง
อ่า ครับ ต่อไปข้อสาม หกร้อยหกสิบ
หกร้อยหกสิบหกกับหก
กระจายสิ หกอะไร หก โอเค ถูกแล้ว หลักหน่วยมีไหม
ศูนย์
ครับ โอเค กระจายเป็น
หก
หกร้อยบวก
ร้อย บวก
หก
หกสิบ
อ่า บวก
บวกหก
บวกหกที่ไหนล่ะ นี่
บวกศูนย์นี่
ครับ ต่อไปข้อสี่
อ้อย เจ็ดร้อยกับสองกับสาม
สามอ่า
เป็นหลักหน่วย
ครับ แล้วกระจายสิ ได้ยังไง
เขียนในลูกกระจาย
ก็จะเป็น
เจ็ดร้อยยี่สิบ
ครับ
สาม
โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว
เก้าสามร้อย
บวก หลักสิบคือ
บวก เก้า
ครับ อ่าบวก
แล้ว ก็หกสามร้อยเก้าสิบ
กระจาย บวก
หก
โอเค เสร็จแล้ว ตามสัญญาไฮไฟว์ค่ะ
น้ำหน้าเดียวแล้ว